กับดิฉันลำยองปกป้องใน D-SPEED ครบเครื่องเรื่องยนตรกรรมทาง Dailynews Online ค่ะ และนี่คืองาน Motor Expo เป็นการฉลอง 40 ปีครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งในบูธ Mercedes-Benz ค่ะ นี่คือ Mercedes AMG ที่เป็นตัวท็อปสุดแพงสุดค่ะ G63 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 18 ล้าน และนี่คือ C-Class ซึ่งเป็นรถที่ขายดี เรียกว่าขายดีที่สุดของเบนซ์ค่ะ และนี่คือ Maybach Mercedes Maybach นะคะ ซึ่งเป็นรถ S580 รถหรู รถขนาดนี้เป็นรถผู้บริหารที่ต้องการความสะดวกสบาย คันนี้ถือว่ามาให้ครบจบเลยในคันเดียวนะ ราคาเริ่มต้นประมาณ 11 ล้านกว่าๆนะคะ ก็ปรับเพิ่มจากรุ่นก่อนมานิดนึง ถือว่าคันนี้น่าใช้สะดวกสบายสำหรับในบูธของ Mercedes-Benz ในวันนี้นะคะ นอกจากมีรถที่เป็นรถสันดาปที่ใช้เครื่องยนต์ธรรมดา มีรถ Plug-in Hybrid มีรถไฟฟ้า มีทั้งรถขนาดเล็ก ขนาดกลาง และไปถึงรุ่นท็อป รถหรู มีให้ครบจบในที่เดียวกันใน Motor Expo ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Mercedes-Benz นะคะ ซึ่งเป็นบูธที่มีคอนเซปต์ชัดเจนว่าเป็นมิตรต่อทุกคนที่จะเข้ามาชมงานในนี้ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่การดีไซน์ของเขาเป็นทางลาดให้กับทุกๆคนที่จะเดินเข้ามาสัมผัสกับยนตรกรรมและชมรถได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ะในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะคะทาง Mercedes-Benz ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของคนที่จะเข้ามาชมงานนะคะ โดยเฉพาะชมบูธของเบนซ์นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเบนซ์ก็มีการศึกษาวิจัยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเข้ามาชมบูธซึ่งปีนี้ทางเบนซ์ก็เลยทำให้ลดระดับของพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้มันเป็นระดับเดียวกัน และสามารถที่จะเดินเข้าไปชมได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้วีลแชร์หรือเป็นผู้พิการหรือว่าจะเข็นเด็กนะคะเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย แล้วก็สามารถเดินเข้าไปดูได้ เพราะว่าอันนี้ไม่มีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกมุมของบูธ Mercedes-Benz เนี่ยก็มีให้หมดเลย มีทางลาดหมดเลยค่ะ เรียกว่าครั้งนี้นะคะ Mercedes-Benz ใส่ใจกับทุกความเห็นของทุกๆคนนะคะ สามารถเข้าชมบูธของ Mercedes-Benz ได้แบบอย่างราบรื่น แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะแฮปปี้นะคะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เบนซ์จัดให้ค่ะ เราอยู่ที่นี่เราก็ต้องเจอเจ้าถิ่นค่ะ คุณดอมนั่นเองนี้
เจ้าถิ่น
Mercedes-Benz มีอะไรที่จะแนะนำบ้าง ที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ
ไฮไลท์จริงๆเนี่ยมี 4 ตัวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เพราะว่าอะไร เพราะว่า Mercedes-Benz เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าไซส์ SUV ใหญ่ ๆ เลยนะ บอก อ่ะ งั้นอันนี้ Electric Art ไม่ต้องมี AMG รอบคัน
อืม
4ล้าน8
โอ้ยราคามันลดลงมาเยอะเลยนะราคามันเบาลงมาเยอะเลย
ครับ ราคาเบาลงมาเยอะ คืออันดับแรกเลยเราอ่ะไม่มีจอ Hyper Screen ให้
ค่ะ
แต่เนี่ย E Q E
อือฮึ
แต่จอที่ใส่ให้มันคือจอของ S Class
โอ้โห
ก็โอเคก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับรถไฟฟ้าซึ่งวิ่งได้แต่ 600 โล
600 โลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับผม
ตัวที่สอง
ตัวที่ 2 เนี่ย GLC อันนี้จะคู่กันกับเจ้า C Class
อือฮึ
เพราะทั้ง 2 รุ่นนี้เราเปิดตัวไปแล้ว มุมที่ว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ
ค่ะ
โดยตัว GLC เนี่ยถ้าเป็น Plug-in Hybrid เนี่ยหนึ่งการชาร์จ คุณจะไปได้ไกลถึง 120 โล เรียกว่าทำงานในกรุงเทพเนี่ย คุณไม่ต้องเติมน้ำมันเลยสักหยด ก็มีปัญหาอีกว่าจะชาร์จยังไง ชาร์จไม่ได้
อือฮึ
ก็บอกว่ามีดีเซล
ค่ะ
อันเนี้ยยอมรับโดยดุษฎีเลยว่าหล่อและออปชันเนี่ยคือเต็มตัวนี้มีกล้อง 360 องศา มี transparent bonnet
อือฮึ
ครบถ้วน เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่เท่ก็คือภายในสีน้ำตาลกับพวงมาลัยที่ไม่ต้องเป็น AMG แล้วก็สีมันดูแปลกตาแล้วมันก็ดูมีเอกลักษณ์ของมันดีนะครับนี่ก็คือ
มันดูแปลกตาเนาะ ค่ะ อือฮึ
GLC ซึ่งเป็นไฮไลท์ อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือ
ตัว
เจ้า C-Class ที่บอกว่าเป็นตัวดีเซลเขาก็มาพร้อม AMG ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่ลำลองจำราคาได้อยู่แล้วเราว่าเจ้า C-Class Plug-in เนี่ยมันเปิดมาที่ 3,350,000
ค่ะ
พอมาคันนี้เนี่ยเหลือ 2,280,000 บาท
โอ้มีตังค์ต้องซื้อแล้ว
เป็นเครื่องดีเซลใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าสิ่งที่หายไปก็คืออ่ะเราไม่ได้ให้หลังคากระจกถาม
ก็ไม่ได้จำเป็นนะ
ไม่ถามจริงอ่ะไอ้รถที่มีหลังคากระจกนี่ไม่ว่าจะเป็นรถทดสอบรถตำแหน่งรถบ้านเราที่มีหลังคากระจก เปิดสักครั้งไหม
ไม่ <chuckles> ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ แล้วก็ย้อนกลับไปตรงนู้นก็อยู่ตลกตลกพาเดินไปเดินมากันนะครับขำๆ
อ่ะ
GLE 35 300D ไม่ใช่ 350 แอบกระซิบ ก่อน facelift ก็ยังมีขาย คือยังมีรถอยู่ในสต็อก ไม่ใช่รถเก่านะครับ รถ before facelift ซึ่ง production มันออกมาไล่กัน หลายคนบอกเปลี่ยนไม่เยอะ แต่จริง ๆ แล้วเยอะ minor change เนี่ยคือ facelift เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะ แต่จริง ๆ แล้วเยอะคือ เฮ้ย ไฟหน้ามันได้ multi beam LED
ค่ะ
ที่มี range ถึง 650 เมตร เรามีกันชนหน้าเหมือน GLE 63S เลย เหมือนตัวท็อป
ค่ะ
เรามีกล้อง 360 transparent bonnet เหมือนพวก EQE SUV เหมือนพวก GLC รุ่นน้อง ๆ ที่มาอัปเกรดให้ มีภายในที่เป็น MBUX 7 MBUX 7 ดียังไงก็คือมันรองรับภาษาไทยแล้ว คือพูดว่าสวัสดี Mercedes ได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เครื่องเสียงเนี่ยสามารถจะเล่นระบบไอ้ Spatial Audio หรือ Dolby Atmos ได้
ค่ะ
เรียกว่ามิติในการฟังนี้คือเต็มที่นะฮะ ที่สำคัญที่สุดระบบความปลอดภัยเหมือนใน S-Class คือถ้าคุณหมดสติ คุณหัวใจวายอะไรทั้งหลายแหละ รถมัน detect ได้แล้วมันก็จะแอบข้างซ้าย แล้วมันก็จะโทรเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือคุณ
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นรถที่อัจฉริยะ
อัจฉริยะคือฟีเจอร์นี้คือมีใน S-Class เท่านั้น ก็มีตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เอามาใส่ให้นะครับ สิ่งเดียวที่เราตัดออปชันออกไปก็คือรุ่น before facelift มี 7 ที่นั่ง รุ่นนี้มีแค่ 5 ที่นั่ง
ห้าที่นั่ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคนลังเลอยู่ว่าจะยังไงดี จะเอา 7 ที่นั่งก็ before facelift ส่วนลดมีเรียกว่า เชิญชวนมากๆ
แต่ปกติคนขับรถขนาดนี้เขาก็ไม่นั่งแค่5คนนี่ก็เต็มที่แล้วเนาะ
เอาบางคนมีลูกนะพูดในฐานะคนมีลูกว่าเฮ้ยมีลูกเล็กเนี่ยก็อาจจะแบบตัวเล็กนั่งหลังอะไรอย่างงี้ไหมแล้วหน้าหล่อหล่อด้านหน้าหล่อเลย
โอ้ย หล่อ
ด้านหน้าหล่อเลย ที่บอกว่าหล่อก็คือ ตัวนี้ชิ้นนี้คือชิ้นที่บอกว่าเหมือน GLE 63 นะครับ
อือหือ
นี่คือไฟหน้า Multi Beam LED ที่บอกว่าเป็น Ultra Range
ค่ะ
นะครับ grille หน้าเนี่ย แต่ก่อนมันจะเป็น grille แบบ Diamond Grille ตอนนี้มันเป็น Star Pattern แล้วจะเห็นเป็น
เป็นดาวหมด
ดาวและยิบระยับแล้วนะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 cc ดีเซลแต่ให้แรงม้าที่ 269 แรงม้า ตัวนี้มีแบตเตอรี่ 48 โวลต์ แปลว่ามันเหมือนรถไฮบริดที่
ค่ะ
glide ได้ คือยกคันเร่งแล้วตัดเป็นเครื่องดับแล้วก็ไหลไปได้นะครับ ตัวนี้ด้วยเทคโนโลยีเนี่ย สมมติถ้าจอดติดอยู่เครื่องมันดับ พอจะออกตัวเนี่ยมันจะออกตัวด้วยไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ก่อน แล้วก็ค่อยเครื่องค่อยติดมันก็จะ smooth
อืม
นะเพราะนั้นสบายใจได้ตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีเรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้ว
นอกจากจะได้ชมรถหลากหลายรุ่นที่นำมาจัดแสดงแล้ว ทาง Mercedes-Benz ก็ยังมีแพ็กเกจและโปรโมชั่นภายใต้ข้อเสนอเดียวกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นสอบถามได้ที่บูธหรือตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz ทั่วประเทศ ค่ะแล้วเราก็พาไปชมบูธ Mercedes-Benz นะคะ ซึ่งในงานนี้เบนซ์เขามีรถให้เลือกหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ รถ Plug-in Hybrid รถไฟฟ้า และแน่นอน 4 รุ่นที่เป็นตัวไฮไลท์ก็พาไปชมกันแล้วนะคะ มาชมได้มาสัมผัสได้ในงาน Motor Expo ที่เมืองทองธานี งานนี้จะมีจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมงานนี้เบนซ์ใส่ใจและนี่คือ Mercedes-Benz ค่ะ